การกองลูกเสือ สามัญรุ่นใหญ่และลูกเสือสำรองก็พร้อมณสนามกีฬาโรงเรียนชุมชนบ้านปะขาวเป็นที่เรียบร้อยครับ ลำดับต่อไปจะเข้าสู่ลำดับพิธีการท่านประธานก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีนายธีระเหล่าหมวดผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนชุมชนบ้านปะขาวได้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานครับ ลูกเสือ ตรง ตรงหน้าระวังพระประธานวันยาพุทธ เรียบอาวุธ ตามระเบียบ ครับ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้เกียรติจุดธูปเทียนถวายพวงมาลัยและถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 บิดาแห่งลูกเสือไทยในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ ลูกเสือ ตรง เตรียมถวายราชสักการะ นั่ง ลำดับต่อไปจะเป็นการถวายราชสดุดีครับ พร้อมกันเลยนะครับ ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทพระองค์พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลี ทรงปราณีต่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสา อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยา เป็นอาภาของพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทราทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบโศกสมัย พระคุณนี้ จะสถิตสนิทนา ดวงไทยถวยราชไม่คลาดมือ ลูกเสือ ลุก ครับหลังจากที่เราถวายราชสดุดีเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการกล่าวถวายรายงานนะครับ กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี โดยท่านรองพิไลพรศรีหาคำนะครับ ตรงนี้ก็จะ ข้ามไปนะครับลำดับต่อไป จะเป็นพิธีการตรวจพลสวนสนามครับ เรียนเชิญท่านประธานตรวจพลสวนสนามครับเรียนเชิญครับ กองลูกเสือ ตรง เคารพประธาน ตรงหน้า ระวัง ปฏิญา วุฒิ ท่านประธานครับ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก ครับลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวปฏิญาณตนนะครับ
ลูกเสือสำรอง และผู้บังคับบัญชาลูกเสือแสดงรหัส ลูกเสือสำรองกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และจะบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน
ลูกเสือสามัญ และลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และผู้บังคับบัญชาลูกเสือแสดงรหัส กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ ลดมือลง ครับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวให้โอวาทนะครับแล้วก็กล่าวเปิดนะครับ เมื่อประธานกล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดเป็นที่เรียบร้อย ลูกเสือ เคารพประธาน ตรงหน้าระวัง ปัญญาวุฒิ ครับในโอกาสนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับคือท่านผู้อำนวยการธีระเหล่าหมวดผู้อำนวยการกองลูกเสือ โรงเรียนชุมชนบ้านปะขาวเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปจะเป็นการ เดินขบวนสวนสนามครับ
Being on stage is probably one of
ลูกเสือ ตรง แบกอาวุธ เตรียมเดินขบวน สวนสนาม ให้ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ก่อนนะครับ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่จะเดินจากตรงนี้ไปนะครับแล้วก็มาตรงนี้ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่หน้าเดิน เดินอ้อมกรวยนะครับเดินอ้อมกรวยแล้วก็กลับมาเคารพประธานนะครับ ครับขบวนที่หนึ่ง เป็นเนตรนารีโรงเรียนชุมชนบ้านปลาขาวนะครับ เนตรนารีตรงหน้าระวังเคารพประธาน ระยะพุทธ กองที่สอง กองลูกเสือ โรงเรียนชุมชนบ้านปลาขาวเคารพประธานตรงหน้าระวังระยะพุทธ กองลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนชุมชนบ้านปลาขาว เดินมาอย่างสง่างามครับ
แลขวา
เคารพประธานโกยธงลูกโกยธง
ไม่ลอยธงเลย บอกแล้ว
กองลูกเสือโรงเรียนชุมชนบ้านปลาขาวเคารพประธานตรงหน้าระวังปฏิญาวุฒิ กองลูกเสือสำรอง โรงเรียนชุมชนน้ำปลาขาว เคารพประธาน ตรงหน้าระวัง ปฏิญาวุฒิ โดยธงลงลูก
แลฟ้า ไอ้ใส่มาบน แลฟ้าแลไปนู่น มือไม่แตกเอามือแนบลำตัวมือแนบลำตัว สำรองไม่ สำรองไม่ใช้ไม้ยก
ถ้ากองแต่ละกองเข้าที่นิ่งแล้วผู้กำกับจะหันไปสั่งลูกเสือให้อยู่ท่าตรงแล้วก็ตามระเบียบพักต่อนะครับ รองผู้กำกับกับผู้กำกับ เมื่ออยู่ท่าตรงแล้วก็อยู่ในอาวุธ ดมบ่าฟ้าเสียบเลยนะครับ ดมบ่าฟ้าเสียบเก็บอาวุธเลยนะครับ ครับเป็นภาพที่สวยงามสง่างามนะครับ ก็คงจะซ้อมแค่รอบเดียวนะครับ วันพรุ่งนี้ก็คงจะได้ถอยย่นไปอีกนิดหนึ่ง